พี เอ หกเจ็ด แบบตกลงพัฒนางานหกเจ็ด อืม หนึ่งตุลาหกหกถึงสามสิบกันยาหกเจ็ด ก็อยู่ในนี้แล้วทำไมไอ้นั่นน่ะ อืม อุ้ย อืม
ดูจะมีใครมาในช่วงเช้า ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ คุณลำพึง คุณนิคม เมื่อคืนคุณนิคมมาคุยประมาณ ช่วงเปิดไลฟ์คุณนิคมมาก่อน มาคุยก่อน แต่ว่าคุณลำพึงบอกว่า จริงๆคุณลำพึงมาแล้วตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่ายังไม่ลงมา ก็เลยให้คุณนิคมเป็นอันดับหนึ่ง ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณครูนะคะ ตกลงกันกับคุณลำพึงว่าเดี๋ยวจะทำงานก่อน ปรากฏว่าคนจะทำงานก่อนนอนหลับ <laughs> คนจะทำงานก่อนนอนหลับไปเรียบร้อย คนจะทำงานก่อนนอนหลับไปเรียบร้อย แล้วคุณลำพึงก็อยู่เย่าเฝ้ากับเรือนให้ <laughs> คุณลำพึงก็เลยต้องอยู่เย่าเฝ้ากับเรือนให้กับคุณครูเนาะ ทำไมมันเหมือนมันสะท้อนนะ เวลาเราพูดอย่างนี้เหมือนกับว่า เออ มันไม่ตรง <laughs> ก็ต้องขอบคุณคุณลำพึง ขอบคุณน้องแมว คุณพี่จิดาภาที่มาในช่วงกลางคืน จริงๆพี่จิเขาจะมาในในช่วงกลางคืน ก็ก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกันกับพี่จิเนาะ พี่จิเนี่ยวิ่งหลายบ้านเมื่อวานบอกวิ่งได้เก้าบ้าน โอ้ พี่จิ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดน้ำใจของพี่จิมากๆเลยค่ะ <laughs>